ครับวันนี้อยากจะให้พามาชมแปลงทดสอบเขาเรียกพันธุ์ต้านทานนะครับ พันธุ์ต้านทานก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เป็นโรคเมื่อปลูกในพื้นที่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังนะครับ แต่ถ้าพันธุ์ทนทานเนี่ยก็จะเป็นบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้จะ เขาเรียกจะ มาให้เห็น พามาโชว์พามาให้เห็นว่าไอ้พันธุ์ต้านทานหน้าตาเป็นยังไงนะครับ พันธุ์ต้านทานเนี่ยจะสังเกตว่ารอบๆแปลงเนี่ยเราจะปลูกพันธุ์อ่อนแอก็คือ CMR เบอร์ 89 เนี่ยนะ จะสังเกตว่าเป็นทุกต้นเนาะ แล้วก็นี่คือพันธุ์ต้านทานเบอร์ 33 นะที่ภาควิชาพืชไร่นา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรานำเข้ามาตั้งแต่ปี 56 เนาะก็สังเกตว่าไม่เป็นเลยใน 4 แถว นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู พันธุ์อิทธิ 1นะอิทธิ1นี่ก็อีก 4 แถวคือพันธุ์อิทธิ1ครับก็ไม่เป็นนี่ก็เป็นพันธุ์ต้านทานจากมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังเนาะนี่อิทธิ1นะครับอีก4แถว แล้วเราก็มาดู พันธุ์อิทธิ2ก้านแดงหน่อยนะอิทธิ2นะครับ นี่ก็ ไม่เป็นโรคนะครับ สังเกตว่าพันธุ์ทนทานลักษณะเด่นของเขาก็คือปลูกในพื้นที่เป็นโรคจะไม่มีอาการเป็นโรคนะครับ แล้วก็อิทธิ3อีกอันหนึ่ง นี่ก็พันธุ์อิทธิ3นะเรา เพราะนี้เราก็จะมาดูว่าเขาจะปลูก สุดท้ายแล้วเนี่ยผลผลิตมันดีหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ประมาณตอนนี้ก็สัก 4 เดือนครึ่งละต้นประมาณ 4 เดือนครึ่งนะครับ แล้วก็พามาดูพันธุ์อ่อนแอคือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับไอเบอร์ CMR 89 หรือเบอร์ 89 นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเราปลูกพันธุ์อ่อนแอในพื้นที่ระบาดเนี่ยก็จะเป็นทุกต้นเป็นทุกใบเลยนะอาการแบบนี้ถามว่าจะให้ผลผลิตไหมมันก็ จะน้อยนะครับ ก็อยากให้เห็นภาพว่าถ้าในพื้นที่ระบาดเนี่ย ถ้าเราปลูกพันธุ์ต้านทานหรือพันธุ์ทนทานเนี่ยก็จะเป็นผลประโยชน์ต่อเกษตรกรนะครับ อยากให้เห็นเป็นภาพจำเนาะว่าพันธุ์ต้านทาน เบอร์ 33 อิทธิ 1 อิทธิ 2 อิทธิ 3 เป็นอย่างไรนะครับ พันธุ์ต้านทานต่อโรคใบด่างมันสำปะหลังครับ